เราไปเที่ยวไหนกันครับวันนี้ครับ
ฟาร์มครับ
<laughs> เที่ยวฟาร์มครับคุณจะไปทำอะไรที่ฟาร์มครับคุณอรันมาหาพ่อก่อน
ปัญหาสัตว์ครับ
สัตว์อะไรที่อรันอยากเจอครับวันนี้
อยากเจอม้าที่ใส่ชุดเกราะครับ
โอ้โห เอาละครับเราพร้อมแล้วเราไปฟาร์มกันเถอะเย้ ไป ไปโอ้ย เป็นไงครับอลันว่าแพะเขาเป็นไงบ้างครับที่นี่กินอะไรเป็นอาหารครับ
สงสัยเขากินแบบอร่อยมากนะคะ
เขากินแบบอร่อยมากเขากินอะไรเป็นอาหารครับ
ยากครับ
กินหญ้านะครับอันนี้ปลาอะไรครับ
ทับทิม
ปลาทับทิมเด็กๆเคยกินไหมเคยกินคุณพ่อเคยซื้อให้กินนะกิจกรรมก็คือแน่นมากเด็กๆสนุกมากอันนี้ก็ปั่นสมูทตี้นะครับฮึบ
คุณพ่อช่วยหน่อยค่ะหนูทำไม่ได้ค่ะ
ฮึบ ฮึบ